สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอนวอลเล่คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูโมเมนต์สุดอบอุ่นครับ กับการแนะนำตัวอย่างเป็นทางการของชินโยชิดะ สตาฟโค้ชทีมคุโรเบะที่แน่นอนครับว่าเข้ามาในแคมป์ทีมชาติในประเทศไทยของเราด้วย ตอนนี้ก็อยู่ในแคมป์ทีมชาติกับสาวๆของเราแล้ว ซึ่งชินจะเข้ามาช่วยอบรม หรือว่าให้ความรู้แลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับในเรื่องสถิติครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่มีบุคลากรดีๆ เข้ามาให้ความรู้ในแคมป์ทีมชาติของเราครับ ซึ่งล่าสุดก็มีการให้ชินโยชิดะแนะนำตัว เธอได้แนะนำตัวเป็นภาษาไทยด้วยน่ารักมากๆเลยครับ มีการพูดภาษาไทยได้ชัดมากๆ ลองมาดูโมเมนต์น่ารักนี้กันเลยครับ
ครับ ครับผมชื่อชินครับ ผมเป็นคนญี่ปุ่นครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
นี่แหละครับความน่ารักของชินเห็นแบบนี้แล้วน่ารักจริงๆ อมยิ้มเลยครับ ซึ่งชินหน้าตาแววตาต่างๆ ก็ดูแฮปปี้ครับ กับการได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยในแคมป์ทีมชาติของไทยเราในครั้งนี้ เธอดูแฮปปี้มากๆเลยครับ แล้วที่สำคัญอย่างที่บอกเลยครับ เขาพูดภาษาไทยชัดมากๆเลยจริงๆ ไม่รู้ว่าจะมีสาวไทยสอนชินหรือเปล่าครับกับการพูดไทยนี้น่ารักมากๆเลยครับ ก็อดใจรออีกไม่กี่วันจะได้เชียร์สาวไทยของเราใน วี เอ็น แอล แล้วครับ วันที่ สิบหก เดือนหน้าครับ